เข้าคลินิกมาแล้วทุกที่ เขาให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่าง แต่สุดท้ายน้ำหนักไม่ขยับเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ นานมาแล้วกิฟได้ผ่าตัดถุงน้ำดี เพราะเป็นปัญหาที่เกิดจากนิ่วในถุงน้ำดี กลายเป็นว่าหลังจากการผ่าตัดน้ำหนักตัวของกิฟทะลุไปถึง 65 กิโลกรัมเลยค่ะ กินน้อยแค่ไหนก็ไม่ลง ออกกำลังกายก็เหนื่อยง่าย แถมยังบาดเจ็บอีก ระบบย่อยอาหารก็ไม่ดี บอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นอะเครียดมากๆ ก็เลยตัดสินใจเข้าคลินิกเสริมความงาม คลินิกลดความอ้วน เขาบอกให้ทำอะไร ก็ทำทุกอย่าง คิดๆแล้วอะหมดเงินไปหลายแสนมาก แต่สุดท้ายอะก็ได้เหมือนเดิม จนมาเจอ NewGen Fat Off ทางโซเชียล ประกอบด้วยกิฟเป็นคนที่อยากสวย อยากดูดี และอยากมีความมั่นใจเหมือนเดิม แรกๆก็ลังเลนะคะ กลัวว่าจะเสียเงินฟรีอีก เพราะว่าเราอะทำมาทุกวิธีแล้ว และเสียเงินไปเยอะมาก สุดท้ายไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาฟังกิฟก่อน และเขาก็ออกแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และค่าร่างกายของกิฟตลอดเส้นทางกิฟไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ กิฟมีโค้ชที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการคอยให้คำแนะนำกิฟพร้อมทั้งปรับท่าการออกกำลังกายให้กับกิฟด้วย และที่สำคัญมีตัวช่วยที่จะดูแลด้านจิตใจ และปลอดภัยให้กับกิฟด้วยค่ะ สำหรับใครที่เคยลองมาหลายวิธีแล้วแต่ไม่สำเร็จ ลองเปิดใจให้กับ NewGen Fat Off Community เหมือนกับที่กิฟทำดูนะคะ ทำให้กิฟรู้ว่าการหุ่นดีไม่จำเป็นต้องทรมานอีกต่อไป